สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีกุม คนลัคนาราศีกุมเนี่ยจะจะมีช่องทางอะไรใหม่ๆเด่นๆนะคะ เข้ามาในเดือนธันวาคมค่อนข้างเยอะนะคะ และคุณก็ มีโอกาสที่จะมีโปรเจกต์หรือเริ่มงานใหม่ หรือได้ของอะไรที่ถูกใจเนี่ยมีโอกาสในเดือนธันวาคมนี้ได้เลยนะคะรวมทั้งคนที่รอคอยความรัก ก็มีโอกาสพบรักพบเจอ คนรักได้ด้วยเช่นกัน อันนี้คือคนลัคนาราศีกุม การเงินการทองก็สะพัดนะคะ ดวงเด่นค่ะ ดวงเด่น แต่เราจะมาขอ เชื่อมต่อกับเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนของคนลัคนาราศีกุมหน่อยว่า เขาอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมว่าดวงชะตาของคนลัคนาราศีกุมเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมาเปิดไพ่กันว่าจะสอดคล้อง หรือล้อไปกับดวงดาว ที่เขา ทำนายตามราศีจักรหรือเปล่านะคะ ขอองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวดาที่คุ้มครอง คนลัคนาราศีกุมนะคะ ช่วยชี้แนะคนลัคนาราศีกุมที่เข้ามาฟัง คลิปในช่องของเรา ด้วยนะคะว่าเขามีดวงชะตาเป็นเช่นไร เขามีโอกาสใหม่ๆนะคะ เขามีโอกาส มีคนหยิบยื่นโอกาสให้ หรือมีคน ให้ความรักก็ได้นะคะ หลังจากที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณ ไม่ได้อะไร มีความรู้สึกเหนื่อยล้า ท้อแท้เนี่ยนะคะ ความจริงตัวคุณเนี่ยเป็นช่วงที่คุณสามารถ ทำอะไร ด้วยความตั้งใจด้วยความรัก มันก็จะมีทิศทางที่ดีอยู่ แต่ไพ่นี้มาเนี่ยนะคะ มันเป็นไพ่แห่งความผิดหวังความ คือไม่ได้ดั่งใจ มีความขาดแคลน มีความรู้สึกว่าไม่ตอบโจทย์อะไรบางอย่างนะคะ แต่เป็นโอกาสที่คุณจะได้พบเจอมิตรสหายเก่าๆ คนช่วยเหลือเก่าๆนะคะ แต่แต่ก็ต้องระมัดระวังการพูดการเจรจาการติดต่อกับผู้คนในช่วงนี้ด้วยนะคะ เพราะบางทีเนี่ยนะคะ มันก็อาจจะทำให้เราติดขัดมีอุปสรรคได้นะคะ และเป็นช่วงที่คุณก็อาจจะ เหมือน ติดต่อกับคนต่างถิ่นนะคะต่างถิ่นต่างแดนหรือ เพื่อนทางไกลอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะติดต่อแบบนั้น แล้วก็เป็นคนที่เป็นช่วงที่เราอาจจะ อยู่กับตัวเอง มากหน่อยก็ได้นะคะถึงแม้ว่าเราจะเข้าสังคมบ้างแต่จิตใจเราเนี่ยบางทีมันเหมือนกับว่าอยากพัก อยากใช้เวลา ความคิดอยู่กับตัวเองให้มากหน่อยนะคะให้ระวังนะคะ ความคิดความอ่านอาจจะเปลี่ยนแปลง อาจจะมีความกังวลใจ มีความขัดแย้งกับคู่ครองเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังนะคะ แล้วก็งาน มีการเปลี่ยนแปลงมีการโยกย้ายอะไรก็มีโอกาสได้ด้วยนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีกุม แต่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะคะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ จะเข้าที่เข้าทางในที่สุด ก็เป็นดวงชะตาที่โอเคอยู่ แต่ระวังการสื่อสารคำพูดคำจา อะไรนะคะที่บางทีมันไปกระทบ กับเพื่อนของเราหรือว่าคู่ครองคนรักเราอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ บางสิ่งบางอย่างปัญหามันแค่ จิ๊บจิ๊บนิดนิด นะคะแต่คุณ มองข้ามแต่แก้ไขปัญหาไม่ได้ลองกลับไปดูนะคะปัญหาบางอย่าง ไม่เห็นจำเป็นต้องคิดมากนะคะแก้ไขได้ง่ายๆอย่างเงี้ย คุณลองไปดูนะคะ อันนี้ก็เป็น คำที่เขาต้องการจะชี้แนะเทวดานะคะที่ต้องการที่จะชี้แนะให้กับคนลัคนาราศีกุมทีนี้จะขอเปิดไพ่นะคะเพิ่มหน่อยนะคะ อขอเปิดไพ่เพิ่มเติมให้กับคนลัคนาราศีกุม ว่าเป็นอย่างไร คนลัคนาราศีกุมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมจากสำรับ Angel Therapy นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไร ให้กับคนลัคนาราศีกุม ได้สองใบนะคะคือ Sacral จักระและก็ Mediumship ซึ่งสองใบเนี่ยนะคะก็มีความหมายว่า ไพ่ใบเนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าเราเนี่ยนะคะอาจจะมีความอ่อนไหวมีความเซนซิทีฟหรือแพ้อะไรบางอย่างใน สารอาหารอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าให้ที่เขาเขียนบอกเนี่ยนะคะ ก็ให้เรา เหมือนกับ เคารพตัวเองนะคะในสิ่งที่เราแพ้อะไรที่เรา ไม่ถูกกับมันเราก็ไม่ต้องไปอยู่กับมันเราแพ้อะไรเราก็ไม่ต้องกินอันนั้นแต่ ถ้าเขาแนะนำในเรื่องดวงชะตาก็คือใครก็ตามนะคะที่ เรารู้สึกว่าเราไม่ถูกกับเขานะคะเราก็ไม่ต้องเข้าไป ยุ่งเกี่ยวกับเขา ไม่ต้องไปอยู่ใกล้เขาหรืออะไรที่เราไม่ชอบหรือไม่ตอบโจทย์กับเราเราก็ไม่ต้องไปทำอย่างเงี้ยนะคะก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้นได้ด้วยส่วน mediumship เนี่ย เป็นในลักษณะที่ว่าเขาบอกว่าจิตวิญญาณเราเนี่ยมันเหมือนกับเชื่อมต่อ กับ สิ่งลี้ลับหรือ ถ้าถ้าถ้าใน คำพูดเนี่ยนะคะในไพ่เนี่ยเหมือนเราเชื่อมต่อกับ วิญญาณที่เขาได้จากโลกนี้ไปแล้วอย่างเงี้ยก็ได้กับคนรักของเราหรือกับบรรพบุรุษของเราเครือญาติของเราที่ล่วงลับไปเนี่ยเราสามารถเชื่อมต่อกับเขาได้นะคะ บางสิ่งบางอย่าง อาอาจจะมีเซนส์อะไรเข้ามาแล้วเราไม่แน่ใจอย่างนี้ก็ได้ เราเอ๊ะจะใช่ไหมอย่างเงี้ย เช่นได้กลิ่นธูป ได้รู้สึก ว่ามีใครบางคนมาหาอะไรอย่างเงี้ยให้คุณเชื่อมั่น ในตัวเองว่าสิ่งที่คุณคิดตอนนั้น ก็ใช่ละนะคะ <laughs> ก็อาจจะเป็นเหมือนที่คุณคิดได้นะคะอันนี้เขาก็อยากจะบอก ถ้าตีความเกี่ยวกับดวงชะตาเดือนธันวาคมก็คือเป็นช่วงที่คุณมีเซนส์เป็นช่วงที่คุณ เข้าใจนะคะ ว่าอะไรเป็นอะไร แต่ถ้าอะไรไม่ตอบโจทย์ให้คุณละทิ้งซะอย่างเงี้ย และก็จะทำให้ชีวิตในช่วงเดือนธันวาคมของคุณเนี่ยนะคะไปได้ด้วยดีนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเขาอยากจะบอกนะคะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ก็หวังว่าเป็นประโยชน์นะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ